ที่อยู่เบื้องบน ท่าน
จับไว้จับไว้
จะเมตตาเราละ
จับไว้จับไว้
ครับเดี๋ยวท่านจะพรมน้ำมนต์ให้เรานะ
ดูฝนฝนมาค่ะฝนมา
คือคือทุกนาทีมีค่า ตอนนี้ก็
โอ้
เดี๋ยวรอรอเครน
ตอนนี้ฝนตกแล้วฝนตกแล้วค่ะ
กำลังที่จะ
ฝนตกแล้วค่ะ
หมุนมาเพื่อ เกี่ยว
คนเยอะมากเลย
ช่อฟ้าอัญเชิญขึ้นไป สู่ยอดวิหาร
อนุโมทนาบุญ
พยายามพยายามทำให้หย่อนหย่อนไว้นะครับพยายามทำให้หย่อนหย่อนไว้ พยายามทำให้หย่อนหย่อนไว้นะครับ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะกำลังเข้าสู่พิธียกช่อฟ้าค่ะ องค์บูรพาจารย์ค่ะนี่ค่ะ ช่อฟ้าทั้งหมดสามช่อนะคะ
ท่านเจ้าวัดให้สัญญาณแล้วนะครับตอนนี้ช่อฟ้ากำลังจะ ถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยังวิหาร บูรพาจารย์แล้วนะครับ
อนุโมทนาบุญค่ะสาธุ สาธุ
วังวิจโย โห หิชยา ชยมังคะ อภลาจิตบัลลังเก สีเสปทวิภเลอภิเสเก สัพพพุทธา อาคาปะโต ปะโม ตติสุนังหัน ตุมังคลังสุปปะตังสุปติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเย ปัมมจาริสุปทาทินังกายกรรม วาจากรรมังปทากินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตวานลปัตตาเท ปทาทิเน ชยันโตโพธิยาโม สักยานังนันทิวัตโนเอว ตวังวิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอภลาจิตปัลลังเกสีเสปทวิ
ณขณะนี้เนี่ยหลายๆท่านที่ยืนอยู่ บริเวณด้านนอก จะรู้สึกได้ว่าที่ ใบหน้าที่ศีรษะของเราเนี่ย อาจจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับตกลงมาเล็กน้อย เหมือนกับว่า เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านได้ รับรู้ถึงการประกอบคุณงามความดี ของพวกเรา ทุกท่านที่มาร่วม ในพิธี ยกช่อฟ้าในวันนี้นะครับก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนบารมีของอดีตท่านเจ้าวาด หนองกะแห่งนี้ จงได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ